สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าอ้วนจะพาเพื่อนๆมาทำกล้วยฉาบรสชาติต่างๆนะคะ มีวิธีทำที่ง่ายมากๆ และในวิดีโอนี้จะบอกเคล็ดลับเทคนิคตลอดทั้งคลิปเพื่อนๆอย่าพลาดชมนะคะ ถ้าเราเจอกันครั้งแรกนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนด้วยนะคะ ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อนๆจะได้รับชมคลิปป้าอ้วนก่อนใครค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างในการแพ็คกล้วยฉาบขายของแม่น้อยนะคะ ใครที่มีแพ็กเกจจิ้งสวยๆ สามารถทำให้มันสวยกว่านี้ได้นะคะทุกคน และนี่ก็ เป็นกล้วยปาปริก้านะคะทุกคน เวลาเขาทอดเสร็จเขาจะเปิดปากไว้อย่างนี้นะคะ ถ้าไม่เปิดปากก็จะมีเหงื่อ ทำให้เก็บได้ไม่นานนะคะทุกคนนะ แล้วก็จะทำให้นิ่มไปเลยนะคะ แล้วก็นี่เป็นกล้วยฉาบที่เป็นกล้วยเค็มนะคะทุกคน ตอนนี้ลูกค้ามาจ่อรอแล้วนะคะ เพราะว่าสั่งแม่น้อยไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ จะเอาไปฝากญาติๆนะคะ มารอหน้าเตาเลยนะคะ ขั้นตอนแรก นำกล้วยแก่ๆนะคะ มาปอกเปลือกนะคะ แต่ป้าอ้วนต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ไม่สามารถเก็บภาพมาได้นะคะ ไปไม่ทันแม่น้อยเนาะ พอปอกแล้วนะคะ ก็จะนำกล้วยของเราลงไปในกะละมัง โดยใส่น้ำครึ่งกะละมังต่อ เกลือ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะด้วยกันนะคะ ทำแบบนี้จนกว่ากล้วยจะหมดนะคะ แล้วตักกล้วยขึ้นมาสะเด็ดน้ำแล้ว ทำการสอยได้เลยนะคะ นี่ก็ไม่ใช่อุปกรณ์ที่ทำจากมีดนะคะ ทุกคนมันเป็นไม้ไผ่แหลมๆเนาะ ทำไมถึงใช้ไม้ไผ่เพราะว่าไม่ต้องการให้เนื้อของเขา แหว่งนะคะทุกคน แล้วก็กล้วยของเราก็จะออกมาสวยด้วย และที่สำคัญไม่อันตรายมากด้วยนะคะ พอกล้วยของเราสะเด็ดน้ำแล้วเนาะทุกคน แม่น้อยก็จะทำการสอยกล้วยเนาะ แต่ถ้าจะเป็นกล้วยฉาบที่รสชาติต่างๆเนี่ยก็จะสอย ยาวๆนะคะทุกคน แต่ถ้าสอยสั้นก็จะเป็น ทำกล้วยอบเนยเนาะ ตอนนี้เราทำกล้วยฉาบเราจะสอยยาวๆแบบนี้นะคะทุกคนนะ ขั้นตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังมือนิดนึงนะคะ เพราะว่าอันตรายหน่อยนะคะ กล้วยฉาบของเราก็จะสามารถทอดได้เลยนะคะ ไม่ต้องพักไว้หนึ่งคืนนะคะทุกคน สอยมาแบบนี้แล้วทอดได้เลยค่ะ ส่วนอุปกรณ์สอยกล้วยสามารถซื้อได้ตามตลาดทั่วไปหรือสั่งออนไลน์ได้นะคะทุกคนหน้าตาเขาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ มาดูความบางของกล้วยนะคะทุกคนก็จะประมาณนี้เนาะไม่ต้องให้บางมากนะถ้าบางมากจะแตกถ้าหนามากก็จะแข็งนั่นเองนะคะทุกคน อันที่เห็นนี้เป็นกล้วยอบเนยเนาะแต่จะให้ดูแค่ความหนาความบางนะคะทุกคน อุปกรณ์ในการทอดก็จะมีกระชอนถี่กระชอนห่างนะคะ กระด้งเนาะทุกคนกระด้งตาห่างแบบนี้นะคะทุกคนแล้วมีกระมังรองด้วยนะคะ กระทะนะ แล้วก็ต้องใช้น้ำมันปาล์มนะคะทุกคนเพราะน้ำมันปาล์มทำให้ของที่ทอดเนี่ยกรอบนานนะคะแล้วก็น้ำมันต้องใหม่ทุกรอบเลยนะคะถ้าไม่ใช้น้ำมันใหม่ก็จะทำให้ รสชาติของกล้วยของเราเนี่ยเหม็นหืนได้นะคะนี่เป็นการทดลองนะว่าน้ำมันของเราร้อนหรือยังถ้า ถ้ามีฟองๆขึ้นตรงขอบกล้วยถือว่าร้อนแล้วนะคะทุกคนเราก็สามารถนำกล้วยของเราลงทอดได้เลยนะคะ อุปกรณ์ในการคนเราจะใช้เป็นไม้ไผ่นะคะทุกคนเพื่อจะเขี่ยไม่ให้กล้วยของเราติดกันนะคะเราไม่ต้องใช้ตะหลิวนะเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการให้คนถึงก้นนะคะเพราะว่ากล้วยฉาบของเราเนี่ยเขาจะฟูขึ้นข้างบนนะคะ
อันอันนั่นน่ะ
เนี่ยคนเฮ็ดกับข้าวแซ่บที่ข้ามแอวสิล่ะ ในการทอดกล้วยฉาบเราจะใช้ไฟแรงค่ะ เราจะทอดไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ทอดกล้วยฉาบนี้ไม่ต้องคนตลอดเวลานะคะสักพักก็มาคนทีนึงนะคะ มันก็จะไม่ไหม้ไม่เหมือนกล้วยอบเนยนะคะทุกคน เมื่อที่กล้วยสุกเหลืองนะคะ สังเกตได้ว่าสีของเขาจะออกออกเข้มมาทางอ่อนนะคะทุกคนหรือว่าน้ำมันของเราไม่เดือดแล้วนะคะน้ำมันนิ่งเราก็นำใบเตยวางลงไปในกระทะนะคะเพื่อที่จะให้มีกลิ่นหอมนะคะแล้วตักกล้วยของเราสะเด็ดน้ำมันขึ้นวางบนตะแกรงหรือว่ากระด้งตาห่างนั่นเองค่ะ พอเราตักขึ้นแล้วนะคะ เราต้องรีบนำกล้วยเซตต่อไปลงไปในกระทะเลยนะคะ ใส่แต่พอเหมาะนะคะ ถ้าใส่เยอะเกินไปก็จะทำให้กล้วยของเราอมน้ำมัน แล้วก็มีความด้านนะคะ เพราะว่าความร้อนของน้ำมันไม่ได้นั่นเองค่ะเมื่อกล้วยของเราเย็นแล้วเราก็จะนำกล้วยลงไปในกะละมังนะคะ เพื่อที่จะคลุกส่วนประกอบต่างๆ ถ้าจะเป็นกล้วยเค็มเราก็จะโรยเกลือเข้าไปแล้วคลุกๆนะคะ ถ้าเป็นปาปริก้าหรือว่าบาร์บีคิวเราก็ตักผงลงไปนะคะ ประมาณ สองถึงสาม ช้อนสังเกตสีนะคะ ทุกคนให้มันเคลือบพอดีสวยงามนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะคลุกเลยนะคะ ทุกคนทำเหมือนกันทุกรสชาติเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเค็มเนาะเหมือนที่ป้าอ้วนบอกเมื่อตะกี้ เป็นเค็มก็จะใส่เกลือ แต่ถ้าเป็นบาร์บีคิวหรือปาปริก้าก็จะใส่ผงบาร์บีคิวหรือปาปริก้านั่นเองนะคะ คลุกๆอย่างนี้แล้วนะคะ ทุกคน รอให้เย็นก่อนนะคะ ค่อยจะนำเข้าไปเก็บไว้ในถุงเพื่อที่จะรอแพ็คต่อไปค่ะเรามาพูดถึงเรื่องหัวแก๊สสักนิดนึงนะคะทุกคน ถ้าเป็นแก๊สสำหรับทอดกล้วยหรือว่าทำอาหารขายนะคะ ก็จะใช้หัวเร่งแบบนี้นะคะ จะมีแรงดันที่แรงกว่านะคะทุกคน แต่ถ้าเราจะใช้เป็นแก๊สทั่วไป เราก็จะใช้หัวเร่งเป็นสีแดงนะคะทุกคน ดังนั้นการใช้งานก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะและนี่ก็เป็นกล้วยฉาบที่เราได้ทอดขึ้นมาเมื่อตะกี้แล้วนะคะ อย่าลืมสะเด็ดน้ำมันด้วยนะคะ ก่อนที่จะเอามาเทในกระด้งตาห่างนะคะ เพราะถ้าไม่สะเด็ดน้ำมัน กล้วยของเราก็จะอมน้ำมันได้นะคะทุกคน พอเอาขึ้นก็อย่าลืมเอาลงทันทีเลยนะคะ แบบนี้นะคะให้ทำแบบนี้จนกว่ากล้วยของเราก็หมดลงไปเลยนะคะ ทุกคนทอดทีเดียวนะคะ ไม่ต้องมานั่งพักน้ำมันนะคะ ถ้าพักน้ำมันเมื่อไหร่ปุ๊บ น้ำมันของเราก็จะไหม้ต่อไปนะคะ ดังนั้นคือเตรียมอุปกรณ์เตรียมอะไรให้พร้อมแล้วทอดทีเดียว แล้วจบทีเดียวเลยนะคะ ทุกคน แต่ถ้าจะทอดใหม่อีกทีก็จะแนะนำให้ใช้เป็นน้ำมันใหม่ไปเลยนะคะ สรุปนะคะทุกคนการทำกล้วยฉาบก็ไม่ยากนะคะ เพียงแค่ว่าเราไปหากล้วยที่มีความแก่นะคะ กล้วยประเภทไหนก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยน้ำว้ากล้วยหอม กล้วยไข่ได้นะคะ แต่ว่ากล้วยที่ใช้ไม่ได้คือกล้วยตานีเนาะ กล้วยตานีก็ใช้ไม่ได้นะคะ ทุกคน พอได้มาแล้วนำมาปอกลงใส่ในน้ำเกลือ พอปอกเสร็จเต็มกะละมัง ยกขึ้นจากกะละมังแล้วสะเด็ดน้ำแล้วสอยออกมาเป็นแผ่นนะคะ ไม่ต้องพักค้างคืนนะคะ สอยเสร็จตั้งน้ำมันให้ร้อน เสร็จแล้วทอดกล้วยได้เลยค่ะ การทอดกล้วยก็ คนช่วงแรกๆนะคะ พอสักพักก็สามารถเดินไปหยิบจับอะไรได้หรือว่าแอบไปกินข้าวก็ได้นะคะ แต่ก็อย่าปล่อยทิ้งไว้จนมันไหม้นะคะ ก็ประมาณสักหนึ่งนาทีมาดูทีนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ทุกคนถือว่าใช้ได้อยู่ พอทอดได้ที่แล้วนะคะ สังเกตได้ว่าน้ำมันก็จะมีความนิ่ง ไม่มีฟองแล้วถือว่ามีความพอดีแล้วเนาะกล้วยของเราก็ได้แล้ว แต่ก็สังเกตดูสีนะคะ อย่าให้ไหม้ซะก่อนนะคะ พอได้ที่แล้วก็นำใบเตยลงไปนะคะ ตักขึ้น ตอนตักขึ้นให้ระวังนิดนึงให้สะเด็ดน้ำมันให้ดีนะคะ แล้วค่อยเอาใส่ในตะแกรงตาห่างนะคะ เสร็จแล้วรอเย็น รอให้อุ่นๆเนาะทุกคน แล้วนำผงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบาร์บีคิวปาปริก้า หรือว่าจะเป็นเกลือก็นำเกลือโรยลงไปแล้วคลุกๆ รอเย็นแล้วแพ็คใส่ถุงได้เลยนะคะ หรือถ้าใครมีแพ็กเกจจิ้งสวยๆ กิ๊บเก๋ก็สามารถนำมาแพ็คได้ เพิ่มมูลค่า เพิ่มราคา เพิ่มกำไรด้วยนะคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนด้วยนะคะ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อนๆจะได้รับชมคลิปป้าอ้วนก่อนใครค่ะ ขอบพระคุณที่รับชมจนจบคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ร่ำรวยเงินทอง เงินทองไหลมาเทมานะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ